ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับตัวโปรแกรมมาโครลดแรงดีดนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาเล่นรีวิวตัวโปรแกรมมาโครลดแรงดีดล่าสุดนะครับของเกม Apex นะวันนี้นะครับ เราอยู่กับตัวโปรแกรมนะครับบนเว็บไซต์ VIP Pro ไทยกันนะครับ ก็มาดูตัวมาโครกันครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ามาโครลดแรงดีดเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าเป็นโปรแกรมที่ปลอดภัยนะครับ มันเป็นสคริปต์นะ มันเป็นสคริปต์ลดแรงดีดนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมเนี่ยเป็นแบบมาโครนะ สามารถเลือกได้ถึง เจ็ด เกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Counter Strike สอง นะครับ พับ จี Steam นะ เกม Rust Apex Rainbow Six แล้วก็ Battlefield สองพันสี่สิบสอง แล้วก็ Warzone นะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นรีวิวล่าสุดสำหรับเกม Apex นะ คือเกม Rust เนี่ยผมก็ทำคลิปรีวิวล่าสุดไปแล้วนะ ลองไปดูนะครับ วันนี้เนี่ยมารีวิวล่าสุดสำหรับเกม Apex กันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเราจำหน่ายตัวโปรด้วยนะ ตัวโปร Apex อาร์ เอส นี่ตัวนี้ก็ไม่โดนดักแบนนะครับ ล็อกเป้าเนี่ยขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลเลยนะครับนะ เออ เรามี Apex สองเวอร์ชันนะครับ ก็คือตัว อาร์ เอส กับตัว Private การันตีว่าไม่โดนดักแบนแน่นอนนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมมากๆ ผู้ใช้งานเหนียวแน่นนะครับนะ แต่ถ้าใครอยากเล่น play safe หน่อยก็มาโครลดแรงดีดนะครับทำการกดสั่งซื้อ Key Buy Now เลยนะครับ เร็วๆนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเพิ่มหลายๆวันเข้ามานะครับ แต่รอเราปรับปรุงเว็บไซต์นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ รอติดตามจะมี หนึ่ง วัน เจ็ด วันแล้วก็ถาวรนะครับ รอติดตามเลยนะครับผมทำการกดสั่งซื้อ Key Buy Now นะครับ ไปที่หน้าจัดการ Key หรือดาวน์โหลดนะนะครับ นี่ ก็เลื่อนลงมาครับ มาที่หน้าล่าสุดนะ ก็อันนี้ครับมาโครลดแรงดีดนี่เห็นไหม Control C คัดลอกเลยครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะได้ไฟล์ตัวโปรนะครับ ด้านขวามือนะครับ ตัวโปรอาจจะดาวน์โหลดนานนิดนึง เพราะไฟล์ข้างในมันเนี่ย มันจะเป็นสคริปต์อยู่ข้างในนั้น เป็นโปรแกรมสำเร็จรูป มึงแค่ล็อกอินกรอกคีย์แล้วใช้งานได้เลยนะครับ ก็เมื่อดาวน์โหลดตัวโปรแกรมเสร็จนะนะครับ ก็จะได้ไฟล์ชื่อนี้มานะครับทำการกดคลิกขวาแตกไฟล์เป็นโฟลเดอร์ออกมานะครับ มันก็จะอยู่ในกระจุกเดียวแบบนี้นะครับนะ นี่เห็นปะก็นี่ครับ run ตัวนี้เลยกดคลิกขวา run admin ตัวโปรแกรม ย้ำเลยนะครับ บางคนเนี่ยกด double click เปิดตัวโปรแกรมมาโคแม่งจะจับปืนแล้วหลอนจับปืนแล้วเออนะครับ คือมึงต้องกดคลิกขวา run admin ตัวโปรแกรมนะครับ อันนี้ผมจะย้ำตลอดนะ คือเวลาเล่นโปรแกรมหรืออะไรเนี่ยนะครับ พยายามกดคลิกขวา run admin ใครที่ยังไม่มีรหัสล็อกอินแบบอีเมลตรงนี้นะครับ ให้ทำการกด create account ใหม่นะครับ ตรงนี้นะ คือทำการสร้าง account ใหม่อะนะครับกรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่าน รหัสจะแยกจากเว็บไซต์ VIP Pro ไทยนะครับ ทุกคนก็คือสมัครแยกอีกทีหนึ่งก็ใครที่ลง Windows ใหม่นะครับ ก็คือรหัสนั้นจะใช้ไม่ได้นะ คือเองต้องสมัครใหม่เลยนะครับนะ ก็กุญแจนะครับ ตรงนี้ทำการกด Ctrl V วางนะครับ คีย์ที่เราสั่งซื้อมากด Activate นะ ครับ เมื่อเรากด activate ไปเนี่ยมันก็จะมีเวลาจับอยู่ตรงนี้นะ นะครับ ก็จะสามารถเลือกได้นะครับ ก็วันนี้มารีวิว โปรแกรม Apex กันนะครับนะสำหรับมาโครนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเลื่อนไปไหนก็ได้นะครับนะ ก็วิธีการเลือกนะครับ ก็คือกดลูกศร นะครับ ซ้ายขวานะเห็นปะทุกคน นี่ลูกศรซ้ายขวาในการเลือกปอกนะครับ ประมาณนี้ โอเค เข้าเกมเลย นะครับ ก็บอกเลยหลักๆ ตัวนี้ไม่โดนดักแบนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าชอบใช้งานโปรเอ่อโปรแกรมมาโครลดแรงดีดเยอะมากๆนะครับ เพราะมันไม่โดนแบน นะครับ ไอโปรแกรมมาโครตัวนี้นะครับ มันจะเปิดตลอดนะทุกคน ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะเกะกะ ให้ทำการกด เอฟ สอง นะครับ ให้มันพับไป ก็เดี๋ยวผมลงห้อง training ให้ดูก่อนนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวอธิบายใน map เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ โอเค มา เวลาเราจะเล่นตัวโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ แนะนำว่าให้ลงห้องซ้อมก่อนนะครับนะ ไปครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เมื่อมาถึง map อย่างนี้แล้วทำการกด อี เอส ซี ครับ แล้วก็เอาตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ ไปที่ Setting ครับ นะ กด เอฟ สอง ก็คือจะเปิดพวกโหมดลดแรงดีดนะฮะ Anti Recoil นะครับนะ ก็ทำการ ไปที่ Setting นะครับ ตัวเกมก็ไปที่ Setting ด้วยนะครับ หลักๆแล้วตัวเกมนะครับ เราจะดูหน้าวิดีโอนะครับ หน้าวิดีโอตรงขนาดหน้าจอนะครับ ปรับให้ตรงกับตัวโปรแกรมนะ คือตัวโปรแกรมต้องปรับให้ตรงกับหน้าจอเราเว้ยนะครับ มาโครเราเนี่ยจะเน้นจับหน้าจอนะครับนะ แล้วก็เป็นมาโครออกมานะครับนะ ฉะนั้นแล้วต้องปรับขนาดหน้าจอ ในตัวโปรแกรมนะครับ ให้ตรงกับตัวเกมเราด้วยนะครับ อันต่อไปครับที่เราต้องดูนะครับ ก็คือเปิด Automatic Weapon นะครับ เวลามึงสลับปืนหรืออะไรเนี่ย มันจะมาโครปืนให้อัตโนมัตินะครับ แต่มึงต้องรันตัวโปรแกรมคลิกขวา run admin นะ ย้ำเลยนะครับ ต่อไปนะครับไปดูเมาส์นะครับ ที่เราต้องปรับตรงกับตัวเกมนะ ก็คือดูขนาดเมาส์ในเกมเรานะครับ ที่เราเล่นอยู่นะครับ แล้วกด นี่ครับ เอ ดี เอส เมาส์นะครับนะ มันจะมีสองตัวแบบนี้นะครับนะ ผมเล่นอยู่ ห้าจุดศูนย์ นะครับ เมาส์ผมอะผมก็จะลากตรงนี้นะครับ มาปรับเป็น ห้าจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ นี่ นะครับ เลยสักหนึ่งก็ไม่ได้นะ ต้องห้าเป๊ะๆแบบนี้นะครับ ทุกคน จากนั้นนะครับ ก็ไอตรง เอ ดี เอส ตรงนี้ครับ ก็ปรับเป็นเลขหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ปรับเป็นสิบไปนะครับ ประมาณนี้เองนะครับ หลักๆก็ติ๊ก automatic แล้วก็ปรับเมาส์ sens เนี่ยให้ตรงนะครับ ให้ตรง ให้โปรแกรมเนี่ยตรงกับเมาส์ในเกมเรา แค่นี้เองเสร็จละเนี่ยแล้วเรื่องดีทำงานแล้วทุกคนทำการ ยิง test ให้ทุกคนดูดีกว่า นะครับผมนี่ อันนี้ผมยิงทั้งที่เป็นมาโครเฉยนะทุกคนดูนะ ก็ เห็นปะ อันนี้เนี่ยคือแค่เราเปิดตัวโปรแกรมอะมาโครมันก็ทำงานแล้วเว้ย นะครับ นะเนี่ยเห็นไหมเอาปืนไหนอะนะครับเนี่ย นะครับเห็นปะแค่เราเลือกเนี่ย activate weapon ทุกคนเห็นซ้ายมือไหม นะครับมันคือมึงต้องดูชื่อปืนให้ตรงด้วยนะครับเวลาถืออะนะครับ จี เจ็ด เนี่ย เห็นปะ อันนี้ก็คือมาโครแล้วนะแต่เราต้องการสคริปต์ลดแรงดีดก็ทำการกด เอฟ สอง หนึ่งทีครับแล้วก็ถ้าอยากให้ปืนนิ่งเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่ปลอกสีม่วงนะครับหรือว่าถ้ามีปลอกสีฟ้าก็ใส่สีฟ้านะ นี่เห็นไหมทุกคนดู นี่มันจับ auto เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ scope ให้ดูนะอันนี้ผมกด เอฟ สอง แล้วนะครับลดแรงดีดนะ มาโครลดแรงดีดนะครับทุกคน อันนี้ลดแรงดีดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับอ้าวเมื่อกี้ยิง นะครับเนี่ยพยายามดูชื่อปืนตรง activate นะครับถ้ามันไม่ activate อ่ะ บอกเลยว่ามึงจะยิงปืนแล้วดีดปกตินะครับพยายามให้ปืนมัน activate ถ้าปืนมัน activate เนี่ยยิงยังไงก็ตรง นะครับยิงยังไงก็ตรงนี่อย่างปืนนี้ นะครับนี่เลือกให้ดูเลย นะครับก็เลือกสโคงเลือก scope เลือกปลอกนะครับปลอกนี่เห็นปะ อ่ะปลอกอ้อปลอกอันนี้ใส่ไม่ได้นี่ดูชื่อปืนนะครับ ชื่อปืนตรงเนี่ยยิงยังไงก็ตรง นะครับหลักการก็ประมาณนี้ นะครับหลักๆเลยนะครับก็ดู setting ไอ้ตรงเมาส์เนี่ยเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยปรับให้ตัวโปรแกรมนะครับตรงกับเมาส์ในเกมเราแล้วก็ติ๊กอัตโนมัติทั้งหมดแค่นั้นเองจบ นะครับอ่ะลงเล่นให้ดูกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ มาเล่นอีกโหมดหนึ่งนะที่แบบจบเร็วๆนะครับเพราะอยากจะอธิบายเรื่องลดแรงดีดนะลดแรงดีดเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยนะครับจะไว้เช็คสถานะว่ามัน activate ปืนไหนอยู่นะคือหลักๆเลยนะครับเวลาเราจะแช่แข็งไอตัวเนี้ยไม่ให้ขยับนะเราต้องกด backspace นะครับหรือว่าไอลบคำผิดอะนะครับเนาะมันก็จะขยับไม่ได้นะครับเลือกจุดหนึ่งนะให้เรามองเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมัน activate ปืนอะไรอยู่นะครับนะก็อันนี้เนี่ยแค่กด เอฟ สอง ครับมันก็จะเป็นสคริปต์ลดแรงดีดเลยนะครับแค่นั้นเลยหลักๆเลยนะครับอยากให้ปืนแบบว่า activate ดีหรืออะไรดีอะเวลา run ตัวโปรแกรมให้กดคลิกขวา run admin นะครับนะเออมึงก็จะใช้งานตัวโปรแกรมได้ง่ายๆนะครับ มาครับ คืออันนี้บอกเลยว่าผมก็ไม่เคยเล่นนะฮะ เอาตัวอะไรที่มันเฟี้ยวฟ้าวหน่อย เอ็ม วี พี มาว่ะ อ้าวเลือกเซตปืนได้ก็เฟี้ยวดิ อุ้ยกระสุนไม่จำกัดหรอ มาดิครับมาดิครับ โอ้โหโคตรเกรียน อ๋อสไนไม่มีมาโคนะทุกคน นี่มีมาโคเฉพาะบางปืนด้วยนะฮะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะนิ่งอย่างเงี้ย ว่าลงไปนัวเขาดีกว่า นี่ไงลงไปนัวเขาดีกว่ามันน่าจะมันหน่อย โอ้โหไม่ตาย เออลงไปนัวเขาดีกว่าน่าจะมันหน่อย เออมาดิ ยิงแหลกไม่สนลูกใคร เฮ้ย ระหว่างนี้ก็ขอเติม แตกเกาะแตก แตก เสียงอะไรดังวะ อีกไม่กี่ตัวแล้วนะฮะ ก็มาโคนี่บอกเลยว่าถ้าเล่นกับเพื่อนในปาร์ตี้เนี่ย ใช้งานง่ายอ่ะดูดิ นะครับคือแค่เราคุมปืนนิดเดียวเอง นะครับถึงมึงมีมาโคลดแรงดีดแต่ถ้ามึงลากเป้าไม่ตรง ตัวศัตรูอ่ะ เนี่ย มันจะตายให้มึงไหมล่ะ ใช่ไหม นะครับก็ประมาณนี้ครับหลักๆ ก็เป็นมาโครเริ่มดีดเกือบจะทุกปืนนะ ทุกคนสามารถดูชื่อรายการได้นะครับนะว่ามีปืนอะไรมั่งเห็นปะ นะครับเนี่ยประมาณนี้เลย นะครับก็ setting อะไรให้ตรงนะครับนะให้ตรงกับ หน้าจอเกมของเราอะนะครับนะโอเคประมาณนี้ละกันนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับมาโครถแรงดีดนะครับตัวนี้ ก็ไม่โดนแบนนะครับนะไปลองเล่นกันดูนะครับใช้งานง่ายนะครับถ้าเซตเป็นแล้วก็จะติดใจนะ โอเคครับไปละบ๊ายบาย